มาเล่าให้ฟัง นะครับอยู่หลายช็อตหลายครั้ง ผมเริ่มตั้งแต่บอกว่าอย่าเพิ่งไปรังเกียจคนมาตรวจสอบให้โอกาสคนตรวจสอบแล้วคุณตรวจสอบคนถูกตรวจสอบก็คือคุณจอห์นนี่มือปราบเนี่ยนะครับถ้าเราบริสุทธิ์ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ก็ก็อย่าอย่าไป อย่าไปกลัวแล้วก็อย่าไปรังเกียจละงอนมันการตรวจสอบการถูกตรวจสอบเนี่ยนะครับมองได้สองมุม อีกมุมหนึ่งเป็นผลบวกก็คือมันคือการชุบตัวเราด้วย ผมพูดเสมอว่าถ้าคุณจอห์นนี่มือปราบเนี่ยผ่าน ผ่านเคสนี้ไปได้ได้เนี่ยนะครับไม่มีใครทำอะไรแกได้ ก็เล่าให้ฟังว่า นะครับระวังเดี๋ยวจะมีการแผลสองเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบและท้ายสุดวันนี้ครับก็ กรมป่าไม้ก็ไปตรวจสอบ ลงพื้นที่ แล้วก็วันนี้ผลออกแล้วครับช่วงบ่ายๆเขาไปตั้งแต่ช่วงเช้าๆบ่ายๆเนี่ยนะนะครับจนกระทั่งประมาณสักห้าโมงเย็นผลออกแล้วครับว่าคุณจอห์นนี่มือปราบ ส่วนหนึ่งของรีสอร์ทแกลุกที่ป่า ซึ่งเป็นการลุกที่ป่าโดยการซื้อขยายเพิ่ม นะครับถ้าใครติดตามไลฟ์สดผมผมก็ก็คือความจริงผมไม่อยากจะไป ตอกย้ำใครหรือไม่อยากไปชี้นำใครแต่ผมก็พูดก็พูดมากไม่ได้ก็พูดเยอะไม่ได้แล้วก็มันมันประเด็นสังคมผมก็ไม่ได้ใช่ทางเท่าไหร่นานๆมาพูดประเด็นคดีทั่วๆไป บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการเมืองเวียการเมือง นะครับแต่ผมก็แพรมๆแล้วแหละนะครับว่าสายลับคุณจอใจเดียวเนี่ยนะครับส่งข้อมูลมา ว่าเขาจะเล่นประเด็นนี้มีประเด็นแบบนี้แบบนี้นะนะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับกรณีคุณจอห์นนี่มือปราบเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับวันนี้แกก็คงผิดแล้วแหละเพราะว่าทางกรมป่าไม้ เขา เขาเขาเขาไปพิสูจน์เขาไปตรวจสอบแล้วว่าผิดว่าลุกแน่นอน ส่วนคุณจอห์นนี่แต่ว่าก็นั่นหมายความว่าก็ย่อมจะถือว่าคุณจอห์นนี่มือปราบเนี่ยยังคงบริสุทธิ์อยู่เพราะกระบวนการยุติธรรมขั้นตอนกระบวนการที่ป่าไม้กรมป่าไม้โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยนะครับ เอ่อ เอ่อจะไลฟ์กับหมอเกียรติเดี๋ยวหมอเกียรติเดี๋ยวผมพูดต่อจากประเด็นของคุณจอห์นนี่มือปราบนะครับ ก็เอ่อ ก็ต้องบอกว่าแม้ว่านะครับขั้นตอนของคุณจอห์นนี่วันนี้เจ้าหน้าที่ป่าป่าไม้โดยกรมป่าไม้เนี่ยจะชี้ว่าแกผิดแต่ยังเป็นต้นทาง ขั้นตอนแรกของกระบวนการยุติธรรมถ้าตราบใดคำพิพากษาของศาล ยังไม่ถึงที่สุดไม่ว่าจะศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเนี่ยก็ยังถือว่าแกบริสุทธิ์อยู่ นะครับก็ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย แต่ผมมีข้อสังเกต อยากฟังไหม อยากฟังไหมว่าเดี๋ยวเรื่องหมอเกียรติเดี๋ยวผมพูดต่อจากเรื่องคุณจอห์นนี่ อยากรู้ ไหมว่าจอใจเดียวให้ข้อมูลอะไรมาเกี่ยวกับคุณจอห์นนี่มือปราบนะถ้าอยากรู้ เอาเป็นว่าผมให้ข้อสังเกตแล้วกันแล้วก็ อ่านถ้าใครอยากฟังอยากฟังกดหนึ่งกดหนึ่งอ่ากดหนึ่ง ใครอยากฟังการอนาคตนะครับเอาเป็นเรื่องอนาคตของคุณจอนนี่มือปราบผมคือที่พูดเนี่ยผมไม่ได้มาตอกย้ำนะครับแต่ว่าให้ ฟังไว้ว่าให้เป็น ให้เป็นข้อสังเกตแล้วก็ให้ให้ให้ลองดูให้ติดตามนะครับให้ติดตาม มันก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนะครับเขาก็เปิดมาขนาดนี้แล้วแหละนะครับก็ต้อง เอ่อที่พูดมาเนี่ยนะครับไม่ได้ไป เอ่อซ้ำเติมหรืออะไรนะครับแต่เป็นอ่ะโอเค ผมจะให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง นะครับ คดีคุณจอนนี่มือปราบเนี่ยอาจแกอาจจะไม่ได้โดนคนเดียว อ่านะครับผมผมให้ข้อสังเกตข้อแรกนะ ข้อแรกคือคุณจอนนี่มือปราบอาจจะไม่ได้โดนคนเดียว แกซื้อที่ดินเนี่ยนะครับแรกๆแกมันในส่วนของรีสอร์ทแกอาจจะอยู่ในพื้นที่นิคมถ้าเป็นพื้นที่นิคมเนี่ยนะครับเห็นไหมสัปดาห์ก่อนที่มีการไปจับไม้จับมือมีอธิบดีเนี่ยนะครับมา มามาร่วมเจรจามีชาวบ้านอะไรต่างๆนั่นมันเกิดที่ มันอยู่ในส่วนของเอ่อนิคมสร้างตนเอง แต่แกไม่ได้ซื้อครั้งเดียวแล้วจบครั้งเดียวแกมีการขยายเพิ่มและไอ้ส่วนต่อขยายเนี่ยมันไปลุกล้ำที่ป่า ไม่ได้อยู่ในอำนาจของนิคมอุตสาหนิคมสร้างตัวเองแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของป่าไม้ ผมถึงบอกไงไงว่ายกแรกเป็นเรื่องนิคม นิคมเคลียร์กันจบ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้เรื่องป่าไม้ป่าไม้เคลียร์ไม่ได้เป็นโทษ เป็นโทษที่ นะครับไม่ใช่ความผิดส่วนตัวเป็นความผิดต่อรัฐ ยอมความไม่ได้ อยู่ที่ว่าป่าไม้จะแจ้งข้อกล่าวหาไหมถ้าป่าไม้ไม่แจ้งก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดป่าไม้ต้องแจ้งครับโดยหลักแล้วต้องแจ้ง ดำเนินคดีกับคุณจอนนี่ส่วนคุณจอนนี่จะอ้างว่าก็ไม่รู้นะครับไม่มีเจตนาเพราะบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาต้องกระทำด้วยเจตนารู้ว่าที่ตัวเองไปลุกนั้นมันคือที่ป่า นะครับไม่ ต้องรู้ว่าเป็นเป็นที่ป่า แล้วสร้างซื้อเพิ่มสร้างเพิ่ม เข้าใจว่ามันเป็นที่นิคมสร้างตนเอง เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับก็อาจอาจจะรู้ไม่รู้ยังไงก็ว่ากันไปผมให้ข้อสังเกตแรกว่าแกอาจจะไม่ได้โดนคนเดียว มีข้อสังเกตที่สองอันนี้เด็ดเลย อยากรู้ไหมนะครับถ้าอยากรู้กดสอง นะครับจะให้ข้อสังเกตเรื่องของคดีคุณจอนนี่นะครับ ก็ก็ไม่ได้มาผมย้ำว่าไม่ได้มาซ้ำเติมนะครับก็ก็คุณจอนนี่ยังยังคงบริสุทธิ์อยู่นะครับตอนนี้นะครับก็ก็ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายผมพูดมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าอย่ารังเกียจคนถูกตรวจสอบคนตรวจสอบแล้วก็ผมก็ให้กำลังใจนะครับคนถูกตรวจสอบอย่างคุณจอนนี่และครอบครัวเนี่ยนะครับว่าถ้าแกผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปแกก็ มีอะไรไม่มีอะไรที่มาทำแกได้แกแฟนคลับเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้เข้าข้างใครเพราะคุณจอนนี่ก็แค่คนคนเดียวนะครับไอ้สิ่งที่ผมต่อสู้ก็คือต่อสู้เอาเขากระโดงคืนนะครับอ่ะข้อสังเกตที่สองเกี่ยวกับคุณจอนนี่นะครับอาจจะมีคลิปหลุดอาจจะมีคลิปหลุดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปอะไรผมรู้แหละนะครับแต่ไม่บอกว่าคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรยังไงหลุดอะไรยังไงอ่านะครับนะก็รอดูนะครับผมให้ข้อสังเกตอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือว่าแกอาจจะไม่ได้โดนคนเดียวนะครับหมายความว่าป่าไม้อาจจะไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแกเพียงคนเดียวอาจจะมากกว่าแกอาจจะโดนสองคนขึ้นไปอะไรเงี้ยนะนะครับหรือหรือหรือยังไงนะนะครับให้เป็นข้อสังเกตหรือเขาอาจจะแจ้งข้อกล่าวหาแกคนเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แกคนเดียวครับอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนข้อสังเกตที่สองก็คืออาจจะมีคลิปหลุดอ่านะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะนะครับสำหรับกรณีคุณจอห์นนี่มือปราบก็เอาละนะครับก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกันไปผิดก็ก็ว่ากันไปนะครับถูกผิดก็นั่นกันไปนะครับถ้าเอ่อถ้าผมเป็นก็ไม่รู้นะนะครับแกก็มีทนายความก็มีคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็คงคงคงแนะนำกันไปนะครับว่าควรจะอยู่แบบเฉยๆเงียบๆนิ่งๆสู้กันตามกระบวนการยุติธรรมหาทนายความสู้นะครับไปเมื่อป่าไม้มาแจ้งข้อกล่าวหาก็ไปให้ถ้อยคำจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธปฏิเสธอธิบายอะไรยังไงเข้าสู่กระบวนการตำรวจพนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องอัยการส่งฟ้องศาลหรือไม่อย่างไรอันนี้อันนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับสู้คดีแบบเงียบๆหรือทีมทนายความอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเรื่องนี้เงียบไม่ได้เสียเปรียบปั่นกระแสปั่นกระแสเรียก เอฟ ซี อันนั้นก็ไม่รู้นะครับนั่นคือการวางแผนในการต่อสู้ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าสังคมในยุคสมัยใหม่เนี่ยสื่อโซเชียล เอฟ ซี โซเชียลก็อาจมีผลแต่ผมไม่รู้นะว่ามีมีผลยังไงนะนะครับผมเคยคุยกับบิ๊กเต่าอ่ะผมเล่าให้ฟังเลยกันผมเคยคุยกับบิ๊กเต่าว่าพี่เขาก็เรียกกันนะครับว่าพี่เต่าเป็นยังไงบ้างกลัวพี่กลัวไหมล่ะกลัว เอฟ ซี กลัวกลัวกลัวลงไหมเพราะว่าคุณจอห์นนี่เนี่ยเขา เอฟ ซี เขาเยอะนะพี่พี่เต่าบอกอุ้ยไม่ไม่ไม่ได้สนใจเลย <laughs> แต่พูดอย่างนี้นะนะครับอ่ะก็ว่ากันไปว่ากันไปทีนี้นะครับเอาเรื่องหมอเกียรติแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายวันนี้คุยกัน วันศุกร์นะครับที่ วันศุกร์ที่ จะถึงเนี่ยนะครับยี่สิบห้าไหมวันนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าเวลาประมาณสักสิบโมงครึ่งนะครับผมจะไปบุกกกต เรื่องสวโมเกต